สวัสดีค่ะทุกคนกย Sora Reader นะคะ ฉลองความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของพรบสมรสเท่าเทียมนะคะ ด้วยเล่มนี้ค่ะ แด่การผลัดทิ้งซึ่งหญิงชาย แด่ความลื่นไหลที่ผลิบานค่ะ โดยคุณอลกเวทเมนอนนะคะ แปลโดยคุณมุกดาภายั่งยืนพาราดอนค่ะ สำนักพิมพ์ซอยเพรสนะคะ เล็กมากบางมากนะคะ ตัวเนื้อหาจริงๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่หน้า สิบเจ็ดถึงแปดสิบเอ็ด คืออ่านวันเดียวจบเลยนะคะโอเค เล่มนี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ เราว่ามันเป็นเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่าชีวิตส่วนตัวของผู้เขียนนะคะ ซึ่งคุณคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นเป็น non binary นะ ก็คือเขาก็เล่าว่าชีวิตของเขาเนี่ยได้เจอกับอะไรบ้าง เขาจัดการตัวเองยังไงในตอนที่ความเป็นผู้หญิงของเขาเริ่มผลิบาน เขาใช้ชีวิตยังไงในตอนที่รู้ว่าคนรอบข้างเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ ไม่ได้ลงลึกถึงชีวประวัติของคนนี้นะคะ แต่จะพูดถึงแนวคิดของผู้เขียนมากกว่า เป็นแนวคิดต่อ non-binary พูดถึงเรื่องอำนาจ พูดถึงเพศที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ อธิบายให้เราเข้าใจว่าเพศทวิลักษณ์คืออะไร ความเป็น non-binary คืออะไร ถ้าเราได้อ่านเล่มนี้จบนะ นอกจากเราจะเข้าใจกลุ่ม non-binary แล้วนะคะ เราก็ยังเข้าใจคนที่ต่อต้าน แอล จี บี ที คิว เอ บวกด้วยนะคะอืม คือทางเล่มน่ะจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีพี่คนหนึ่งที่เรารู้จักได้เล่าเรื่องราวส่วนตัวของเขาให้ฟัง ซึ่งพี่คนนั้นก็เป็นคนที่เรารู้จักดี เขาน่ารักคุยเก่ง คุยสนุกจนเราอยากจะฟังเรื่องราวของเขาไปจนจบเรื่อง อะไรประมาณนี้นะคะ ภาษาที่ใช้ในเล่มนี้เหมือนเมาท์มอยอ่ะ อืม คำบางคำสวยเหมือนเป็นบทกวีเลยแต่ก็มีบางคำที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ คือต้องบอกกันว่าเราเป็นสายวิทยาศาสตร์ แล้วก็ถนัดอ่านนิยาย เพราะฉะนั้นคำบางคำที่เป็นศัพท์เฉพาะทางสังคมเราจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เช่น biopolitics อ่า ชีวการเมือง คำว่าสารัฐะ อ่า การเปรียบเทียบเชิงทวิลักษณ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคด้วยเพราะว่าผู้แปลเขาได้โน้ตไว้ข้างล่าง อธิบายเป็นคำง่ายๆให้เราเข้าใจด้วยนะคะ อธิบายก่อนนะคะว่าเพศทวิลักษณ์คืออะไรเนาะ เพศทวิลักษณ์หรือว่า gender binary นะคะ เป็นความเชื่อทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่บอกเราว่าโลกนี้มีเพียงสองเพศที่แตกต่างกันและอยู่ขั้วตรงข้าม ก็คือเพศชายและเพศหญิงนั่นเองนะคะ เป็นระบบความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบทบาทในบรรทัดฐานทางเพศมากกว่าเรื่องตัวตนของคนนะคะ เออคือเราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าโลกนี้มีแค่สองเพศเท่านั้น ซึ่งก็คือเพศชายและหญิง แถมยังเป็นสองเพศที่อยู่ขั้วตรงข้ามที่คำจำกัดความทั้งคับแคบและแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดอะสังคมพร่ำสอนเราว่าโครงสร้างแบบนี้แหละ คือสิ่งที่เป็นมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน และก็เป็นวิถีชีวิตแบบเดียวของสังคมมนุษย์นะคะโลกใบนี้ตอกย้ำจนเราเชื่อมั่นว่าความเป็นชายนั้นยึดโยงอยู่กับเพศชายในขณะที่ความเป็นหญิงต้องผูกติดอยู่กับเพศหญิงเท่านั้นเช่นเดียวกับความเชื่อที่ว่าคนคนหนึ่งสามารถแสดงออกได้แค่ไม่เป็นชายหรือไม่ก็หญิงเท่านั้นนะคะซึ่งในนี้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพเลยนะปัญหาของการกีดกันทางเพศที่เกิดกับกลุ่มคน แอล จี บี ที คิว นะคะก็คือสังคมอ่ะมันไปให้รางวัลกับคนที่เชื่องต่อระบบเดิมแทนที่จะเชิดชูคนที่มีความหลากหลายและมีความคิดสร้างสรรค์กระบวนการกดทับเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองก่อนนะคะเราจะซ่อนความรู้สึกที่เป็นตัวเองจริงๆเพื่อที่จะอยู่รอดในสังคมให้สังคมได้ยอมรับเราคิดว่าการที่เราอยู่เป็นมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยแต่คำถามก็คือว่าการที่เราอยู่เป็นแบบนั้นน่ะมันคือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจริงๆเหรอแล้วทำไมในตอนที่เราเห็นคนอื่นที่เขากล้าที่จะแสดงความผิดแผกแตกต่างไปจากคนอื่นๆเราถึงรู้สึกสั่นคลอนอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจกระบวนการกดทับที่ว่ามาเนี่ยค่ะมันนำมาซึ่งความรู้สึกไม่มั่นคงแล้วไอ้ความรู้สึกไม่มั่นคงเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความรุนแรงในที่สุดนะคะมันถึงมันจึงเกิดการการเหยียดเพศการเกิดขึ้นนะคะผู้เขียนเขาก็อธิบายเรื่องเพศทวิลักษณ์หรือว่า gender binary อีกนิดนึงนะคะว่า gender binary เนี่ยมันก็คือการที่สมมุติว่าเรากำลังตั้งท้องอยู่ญาติสนิทมิตรสหายเราหรือเพื่อนบ้านก็มาถามว่าถามว่ารู้หรือยังว่าเด็กคนนี้เป็นเพศอะไรมันเหมือนกับว่าเด็กคนนี้จะมีตัวตนขึ้นมาจริงๆก็ต่อเมื่อพวกเขารู้ว่าเด็กคนนี้เพศอะไรทั้งๆที่จริงแล้วมีอีกหลายคำถามที่น่าจะถามเช่นลูกน้อยที่อยู่ในท้องสบายดีไหมคุณแม่แข็งแรงหรือเปล่าแพ้ท้องเยอะไหมจะให้ฉันช่วยบริจาคเงินเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เธอไหมอะไรประมาณนี้นะคะและพอเด็กคนนี้คลอดขึ้นมาเขาก็จะถูกจำแนกตามอวัยวะเพศตามอัตโนมัตินะคะอ่าก็คือถ้าไม่เป็นชายก็เป็นหญิงนะการจัดประเภทเด็กแบบนี้ก็จะส่งผลต่อการเลี้ยงดูวิธีที่เราเลี้ยงดูเด็กวิธีที่เราปลอบเด็กอาหารที่เด็กกินเสื้อผ้าที่เด็กใส่ของเล่นนะคะและอื่นๆอีกมากมายนะเขาก็จะสอนว่าเด็กผู้ชายควรที่จะเข้มแข็งเด็กผู้หญิงก็ต้องอ่อนหวานอะไรแบบนี้เป็นต้นกระบวนการแบ่งแยกคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลาจนเราไม่รู้ตัวว่าเราทำมันอยู่นะคะที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเราบอกเด็กๆที่ไม่อาจจำแนกตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายว่าเขาคือความผิดพลาดเราก็จะบอกเขาว่าการที่เขาเป็นอย่างนี้ไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอกจะไม่ถูกรักแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เกี่ยวข้องยึดโยงกับคำว่าอำนาจนะคะเขาบอกว่านิยามของอำนาจคือความสามารถในการยกระดับทัศนคติหรือมุมมองจำเพาะใดๆให้กลายเป็นสิ่งสากลและอำนาจนั้นกระทำการผ่านกระบวนการของการบังคับควบคุมที่เกิดขึ้นในสังคม มันเป็นกระบวนการที่ทำให้อำนาจดำรงอยู่ได้นะคะใครก็ตามที่มีมุมมองแตกต่างออกไปจะถูกลงโทษดังนั้นเราก็จะเห็นว่าข้อถกเถียงต่างๆเกี่ยวกับการปฏิเสธกลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือการปัดตกพรบสมรสเท่าเทียมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการรักษาอำนาจและการควบคุมพฤติกรรมทั้งนั้นเลยนะคะที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้นะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งด้านหลังความหนาประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราชอบก็คือเป็นส่วนที่ผู้เขียนเขาเขียนกลยุทธ์ในวงสนทนาที่ผู้คนที่เขาต่อต้านกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อ่ะมักจะยกขึ้นมาอ้างเพื่อที่จะบอกว่าโลกนี้มีแค่สองเพศเท่านั้นนะคะทั้งที่ระบบสองเพศเป็นการตัดสินใจของระบอบหรือคนบางกลุ่มไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงโดยธรรมชาตินะคะแล้วก็ยังอธิบายประโยคแบบเหมือนกับบอกว่าถ้าคนกลุ่มนี้เอาประโยคนี้มาอ้างนะเราควรจะตอบโต้ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออซึ่งซึ่งก็น่ารักดีอะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะสิ่งที่กลุ่มคนที่ไม่ยอมรับในความหลากหลายทางเพศมักจะยกมาอ้างนะคะยกตัวอย่างทุกคนเกิดมาต้องเป็นผู้ชายไม่ก็ผู้หญิงมันก็เป็น common sense อยู่แล้วนี่อืม <laughs> ผู้เขียนเขาก็โต้ตอบว่า common sense เนี่ยหรือว่าสามัญสำนึกเนี่ยนะคะก็คือปรากฏการณ์ที่มุมมองหรือทัศนคติบางอย่างถูกยกขึ้นมาให้มีสถานะเป็นหลักการพื้นๆที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะคะกระบวนการที่ทัศนคติกลายมาเป็นความจริงแสนสามัญธรรมดานั้นกระทำโดยผู้มีอำนาจทางสังคมไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือถูกต้องเสมอไปเมื่อมีการบอกเล่าซ้ำๆเราก็เริ่มมองว่ามันเป็นความจริงของจักรวาลนะคะเปรียบเทียบง่ายๆก็เช่นเมื่อหลายศตวรรษก่อนนะคะคือโลกมองคนผิวดำว่าเป็นประชากรผิวสีที่ต่ำต้อยด้อยค่ากว่ากลุ่มอื่นนะคะสามัญสำนึกอันชอบธรรมที่พวกเขาจะต้องโดนก็คือเขาจะต้องโดนเหยียดต้องโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือไม่ก็ต้องกลายมาเป็นทาสของผิวขาวนะคะซึ่งมันไม่ใช่ใช่ไหมคือคนก็คือคนเหมือนกันก็คือก็จะเห็นว่าเพียงแค่เพราะคนส่วนมากปักใจในแนวคิดบางอย่างก็ไม่ได้ทำให้แนวคิดที่ว่ากลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะหรือตัวอย่างเช่นทำไม เอ อาร์ ก็ต้องลากทุกอย่างเข้าเรื่องเพศด้วยเงียบๆไปเดี๋ยวปัญหามันก็หายไปเองละน่ะอืมอันนี้จริงๆแล้วเป็นประโยคใส่ความที่ตลกร้ายอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเพราะว่าสิ่งที่กลุ่ม non binary กำลังทำอยู่ก็คือการทำให้เรื่องเพศเป็นประเด็นที่น้อยลงก็ตลกดีที่สังคมมาโทษว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว เป็นกลุ่มที่ทำให้เรื่องเพศมันเป็นประเด็น ซึ่งจริงๆแล้วสังคมต่างหากที่ลากทุกอย่างเข้าเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ฉลองเพศทารกแรกเกิด หรือการระบุเพศในสูจิบัตร การแบ่งโซนเสื้อผ้าเพศหญิงเพศชายในห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งการระบุเพศเข้าไปในใบขับขี่ นี่ต่างหากล่ะที่สังคมพยายามลากทุกอย่างให้เข้าสู่เรื่องเพศนะคะ แล้วคือเรื่องเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องที่ปกติสามัญในชีวิตประจำวันของเรา ทุกคนก็เลยเลิกตั้งคำถามแล้วไม่ได้สงสัยอะไรเลย นี่ยังไม่รวมนับถึงค่านิยมบางอย่างที่ยัดเยียดให้ผู้ชายและผู้หญิงนะคะ อย่างเช่นผู้ชายต้องเป็นผู้นำ ผู้ชายห้ามร้องไห้ ผู้ชายต้องเข้มแข็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงจะต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือน ผู้หญิงขับรถไม่เก่ง ผู้หญิงเล่นกีฬาผาดโผนไม่ได้ อะไรประมาณนี้ การที่พวกเราเงียบไม่ส่งเสียงในเรื่องในประเด็นเหล่านี้ มันก็เท่ากับว่าเราส่งเสริมความไม่ยุติธรรมบางอย่างในสังคมให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการโต้แย้งในเรื่องของเอ่อเรื่องทางชีววิทยานะคะอืมซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าชีววิทยาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเพศสภาพเลยนะคะ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนที่เอาคำว่าชีววิทยามาลดทอนตัวตนของคนข้ามเพศแล้วก็บรรดา แอล จี บี ที คิว นะคะ ว่าคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายอ่ะเป็นพวกที่ปลอมเปลือกอ่ะไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันไม่มีหลักการและเหตุผลของชีววิทยาข้อไหนระบุว่าเด็กผู้ชายห้ามทาสีเล็บหรือห้ามอ่อนไหวทางอารมณ์ เช่นเดียวกับที่ไม่มีคุณสมบัติทางชีววิทยาข้อไหนที่บอกว่าเด็กผู้หญิงห้ามเล่นฟุตบอลนะคะ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจทางสังคมล้วนๆเลยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลึกๆแล้วพวกเราทุกคนมีแนวโน้มจะเป็นชายจริงไม่ก็หญิงแท้ เพราะยังไงระบบสองเพศก็คือรูปแบบการสืบพันธุ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะยกข้ออ้างนี้มาพูดเมื่อมีการโต้เถียงกันเนาะ ความจริงก็คือคนเราไม่ว่าจะเป็นเพศสภาวะใดก็ย่อมสร้างครอบครัวได้ค่ะ ครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อกับแม่นั้นเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของสถาบันครอบครัวเท่านั้น ไม่ได้เป็นเพียงรูปแบบเดียวนะคะ คำว่าครอบครัวหรือสถาบันครอบครัวเนี่ยมีอีกหลายรูปแบบเลยนะคะ มันยังมีสถาบันครอบครัวในรูปแบบอื่นอีกด้วย ซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างครอบครัวของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับการสืบพันธุ์ มากกว่าที่จะสนใจเรื่องโครงสร้างทางสังคม หรือการดูแลเกื้อกูลกันของเพื่อนร่วมโลกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรูปแบบโครงสร้างทางสังคม หรือรูปแบบการดูแลเกื้อกูลกันของสัตว์ต่างๆ เหล่านี้ต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สรรพชีวิตในโลกนี้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยไม่สูญพันธุ์นะคะ ไม่ใช่แค่การสืบพันธุ์อย่างเดียวนะ อืม อีกอัน <laughs> อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่จำกัดขอบเขตของเพศสภาพต่างๆ แล้วจะทำอย่างไรกับปัญหาเรื่องร่างและการบังคับใช้กฎหมายล่ะ อืม ประโยคนี้คุ้นๆเหมือนเคยได้ยินในสภาไหมเออ เขาบอกว่าการที่เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ยากและท้าทาย ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ กฎหมายก็เหมือนกับภาษาและวัฒนธรรมต่างๆในโลกนี้แหละ ที่มันต้องปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ที่มันจะตอบสนองความต้องการของคนในสังคมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วไหมที่ประเทศเราอ่ะควรจะมีกฎหมายที่ที่คนที่มีความลื่นไหลทางเพศอ่ะควรจะได้รับ โดยเฉพาะสิทธิ์ในการสมรสคืนให้เขา เพราะว่าทุกคนก็ก็คือคนเหมือนกัน ก็คือคนเท่ากัน โอเค สรุปอีกครั้งนะคะ เล่มนี้เนี่ยเล็กแค่นี้นะ บางมากนะคะ แล้วก็อัดแน่นนะ ย่อยง่าย ใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็อ่านได้ ใครที่เป็นคนที่มีความลื่นไหลทางเพศก็ควรอ่าน หรือคนที่ไม่เห็นด้วยไม่เข้าใจกับระบบเพศแบบ non binary อย่างเช่น สส หนึ่งร้อยแปดสิบ คนที่ไม่รับร่างสมรสเท่าเทียมในวันนั้นนะคะ ก็ควรอ่านเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจเพื่อนร่วมโลกของคุณมากขึ้น แล้วมันก็อ่านง่ายไม่ได้ใช้สมองเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเหมือนคนมาเมาส์มอยให้เราฟังมากกว่า อืม วางอคติลงแล้วอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่ากลุ่มคนที่เป็น non binary อ่ะเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลย เขาก็เป็นคนเหมือนเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอีกขั้นหนึ่งของพรบสมรสเท่าเทียมนะคะ หวังว่ามันจะไปจนสุด แล้วประเทศเราจะได้มีความเท่าเทียมกันจริงๆสักทีนะคะ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ เราทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือนะคะ ก็จะอัพคลิปทุกวันจันทร์ศุกร์เสาร์ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ